แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
น้ำเปล่า
ได้พูดอะไร
ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง ใส่แมงกุดจี่ แมงจินูน
ใส่ผัก
มาเด้อจ้า มาเด้อ อาหารเที่ยง
ใส่ผักขา
ตอนเม่นหน่อย
ใส่ผักขา แกงหน่อไม้ฮ้อน
ๆ น้ำเปล่า
ได้พูดอะไร
ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง ใส่แมงกุดจี่ แมงจินูน
ใส่ผัก
มาเด้อจ้า มาเด้อ อาหารเที่ยง
ใส่ผักขา
ตอนเม่นหน่อย
ใส่ผักขา
จำไว้
ตำบักหุ่ง
ได้ไหม
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยง
อ้าว
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
ร้อนร้อน มันร้อน ปุ้ย สู้
แต่สีสด
สีสด สีสด
สีละสด สีละสด ทีเด็ดขึ้น อ้าว กะปินี่
มาเด้อจ้า มาเด้อ แค่นี้ล่ะค่ะ สิกินแล้ว
จ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม